สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เรามา
จ้าตรงไปเลยจ้ะ
ถ่ายคลิปไว้นะคะ
ไลฟ์สด
สดไม่ได้ <laughs> สัญญาณไม่มีแล้วนะคะสดไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ แต่บันทึก ถ่ายคลิปไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้ากล้องนะคะเพราะว่าหลังกล้องเขาไล่เราออกมานะคะ
อากาศดีมากเลยค่ะ
<laughs> อากาศดีมากนะคะ
อยู่ที่ไม่ตายค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะคะ ช้างมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้อง นำไปก่อนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นการถ่ายทำรายการอยู่นะคะ ภาพบรรยากาศให้ชมแล้วกันนะคะ
อุ้ยน่าจะเอา GoPro มาด้วย
หรือจะเป็นทางเดินป่านะคะลัดเลาะป่าไปก็ ไปทะลุที่ ริมน้ำชีนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายน่าจะได้ถ่ายช้างตอนถึงน้ำชีแล้วนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปติดกล้องเขาได้ นั่นนะคะให้ดูภาพเบื้องหลัง วันนี้ก็บัวขาวนะคะขึ้นกับแซมซั่นนะคะ นักมวย เจอกับ ชื่อช้างนักมวยเหมือนกันนะคะ
หนูจามได้ไหม
ฮะ
หนูจามได้ไหม
<laughs>
ตัวเสียงเข้ากล้องค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วแต่เราก็ไปถ่ายด้านหลังไม่ได้นะคะเพราะว่ากล้องเขาจับภาพไปด้านหลังนะคะเขาก็เลยจะให้เรา เดินนำหน้านะคะ นู่นบัวขาวขี่คอเองเลยนะคะควานเล็กเราวันนี้ไม่ได้คุมนะคะ คุมด้านหลัง น้อยนักน้อยหนานะคะที่ควานเล็กจะให้คนขี่คอ ไปต่อค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงเนี่ยนะคะเป็น ทางอุโมงค์แล้วนะคะ นี่เริ่มสวยแล้วค่ะลิง ตอนนี้ช้างยังมาไม่ถึงนะคะ เราก็ ทยอยมาก่อนนะคะ กับทีมงานนะคะทีมงานบางส่วนก็นำหน้านะคะ ส่วนด้านหลังช้างก็ยังถ่ายทำรายการกันอยู่นะคะ ออกอากาศวันที่ 4 พฤษภานะคะ ช่องไทย PBS นะคะ อย่าลืมนะคะฝากติดตาม รอชมพี่แซมนะคะ กับพลายทองเงินนะคะ ถึงไหนละ ช้างกำลังมาแล้วนะคะนี่ เห็นแวบๆ แอบเก็บภาพบรรยากาศให้ชมนะคะ อ๋อวันนี้พี่แซมนำหน้านะคะพี่แซม กับบัวขาวนะคะ ได้ยินแต่เสียงควานพูดสวยกันนะคะ
เดินนำหน้าค่ะเดิน
โอ้
พี่บัวขาวกลาง
งาขาวจั่วเลยค่ะ ถ้าบัวขาวยิ้มก็งาจะขาวจั่วอยู่
ลุงป้าแสดงว่าน้ำในอยู่กับตลอด
ใช่ครับ น้ำฝนนี่คือลงไม่ได้เลย
โอ้เต็มพลังเลยนะ
เดี๋ยวเราไปกันก่อนค่ะ
กัดเซาะลงไปหมด เซาะลงเรื่อยๆทุกปีทุกปีครับเรื่อยๆใช่ครับ
แอม
แล้วโอ้โห
ไม่กินในสบายมากนะ มันมาขนาดนี้จะปิวเลย
ให้ภาพบรรยายแล้วกันนะคะช่วงนี้เราพากเสียงดังไม่ได้ เกือบแล้วนะคะเกือบแล้วเนี่ย เกือบจะประวัติซ้ำรอยนะ
นี่คือ ทางมาค่ะน้ำเซาะ
ถ้าตกล่องนี้นี่โอ้โห ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะแบบนี้ ดีที่ไม่ถอยหลัง อ่ะนี่เดี๋ยวเราไปรอชมภาพบรรยากาศที่น้ำชีกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้มาถึงอุโมงค์อีกที่หนึ่งแล้วนะคะตรงนี้ ฝนเริ่มเซาะ
อุโมงค์ค่ะทางน้ำ
เป็นอุโมงค์แบบลึกไปเรื่อยๆนะคะแต่ละปีจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ดูเป็นทาง เฉพาะแค่ช้างเดินเลยนะคะ ดูฝั่งนี้นะคะนี่ โอ้โห ดูน้ำเซาะลงมาลึกเรื่อยๆค่ะ โอ้ตรงนี้ไม่ใช่จะหัวจะถึงหมด นี่นะนี่ เดี๋ยวรอดูนะคะช้างนะ ลัดเลาะ ซูซีก็ได้ รอดูนะคะว่า หัวควานนะคะ เนี่ยน่าจะชนอันนี้พอดี ต้องก้มเอานะคะตรงนี้ น่าจะไฟป่าหรือเปล่านะ รู้สึกจะถูกคอกันแล้วนะคะตอนนี้
ระวังหัวนะครับระวังหัวนะครับ
เปล่านะ
อันนี้จะ adventure หน่อยครับพี่อาจจะต้องก้มหน่อยนะครับ
ก้มก้ม
ไม่ได้มาตรวจหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้มาสำรวจหรือเปล่าตำรวจก็แก้อะไรไม่ได้แล้ว
เอามันต้องมี มันต้องเป็นป่าต้องก้มต้องเงยบ้างไง
ตำรวจก็แก้อะไรไม่ได้แล้ว
ถ้างั้นจะเป็นผจญภัยนะ
ช่วยอะไรไม่ได้ สบายดีอยู่ไหม เอ๊ะข้างหลังเป็นยังไงนะ ยังอยู่ไหมข้างหลังอ่ะ
รู้สึกว่าทางจะแคบหัวเข่าหรือเปล่ามา
โอ้มันซ้อลงเรื่อยทุกปีเลยพี่
นี่เรามา
มันลึกไปเรื่อยเนาะ
ใช่ใช่เนี่ย4-5 ปีนี้มันลึกลงไปเรื่อยๆเลย
มันลึกลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่านำกัดเซาะ
รู้สึกว่ามารอบ้นี้จะลึกลง
ใช่ครับ
ตอนที่ปีนั้นเรามาไม่ลึกขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ปีนี้ฝนหนักพี่ ลงแรงมากมาสำรวจนี่มันแบบ ทางมันเริ่มขาดขาดขาดลึกๆลงไปเรื่อยๆเป็นร่องเป็นร่อง
ดูนะคะนี่เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ลึกขนาดนี้นะคะเพราะฝนเริ่มตกมาแรงก็ ลึกน้ำก็ไหลเป็นร่องนะคะ ก็เป็นทาง เดินป่า
มันมีช่วงหนึ่งครับพี่ที่ตอนแรกจะจ่ายให้มีแบบมีทางเนี่ยแล้วทีนี้มันโควิดมาพอดี ก็เลยหายไปเลย มีเคยมีโครงการนี้ครับพอโควิดก็เลยเงียบไปเลย ของโค้ชธนศักดิ์เนี่ย ก็ตอนนั้นรู้สึก
ทีมงานนะคะด้านหน้าจะทีมงานสาวๆนะคะ
ดูมีนักท่องเที่ยวเยอะๆดูคนเยอะเอาไปลงแล้วก็บอกว่ามาเที่ยวกันนะ
นั่นแหละวันนั้นชวนผมมาแต่ผมไม่ว่าง
อ๋อ มามอบตาตั้ง แต่มันก็โรงพยาบาลตรงที่เราไปที่แรกก็กำลังใช้งานได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆนี่ครับเพราะว่า มันเพิ่งเสร็จเพิ่งเริ่มมี
โรงพยาบาลช้างเหรอ
เครื่องไม้เครื่องมือ อะไรฮะโรงพยาบาลช้างใช่ไหม
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ พ้นมาจากป่ามาแล้วนะคะมาถึงแนวน้ำชีแล้วนะคะนูน บุกเขาตัวเล็กไปเลยนะคะเจอพลายซ้อนของเรา
เดี๋ยวตรงนู้นได้ไหม
คุยกันใหญ่เลยค่ะสงสัยจะคุยภาษา กวยภาษาสวยกันนะคะเพราะว่าบัวขาวนี่เป็นลูกชาวสวยนะคะ กวยสำโรงทาบนะคะ กับกวยบุรีรัมย์
ถามใคร ไม่ต้องถามคนนั่งมากกว่ามั้ง
ฮะ พี่บัวเหนื่อยเหรอคะ
เอาละค่ะ
เดี๋ยวพี่เล็กอาจจะเอามาเรียบริมน้ำตรงนี้ แต่ไม่ต้องลง
นู่นผู้ใหญ่ทองเงินก็พี่เป้นะ
เดี๋ยวพักกันก่อนนะครับปัจจางรู้สึก
เจ็บตูดไหมคะเจ็บตูดไหม
ว่าเก็บตูดกันทุกคนนะครับ
ตอนนี้ตูดเริ่ม
เริ่ม
รู้สึกว่าลงไปนี่น่าจะแย่
น่าจะแย่แล้วนะคะพี่เป้บอก
น่าจะไม่อยากขึ้นไปอีกครับ
ตูดพี่เป้เริ่มจะแย่แล้วนะคะ ทุกคน
Very good.
very good
ช้างเย่
เย้กางแขนอีกทีครับพี่ เย้ พี่ไม่มีแบบเพื่อนขึ้นช้างร้องเพลง
อืม
ช้างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ใคร
ช้าง
เราไม่รู้
นอกจากชื่อช้าง
คงจะไม่ได้ลงน้ำนะคะคงจะ ถ้าลงเนี่ยเปียกแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่าช้างร้อนๆนี่
กำลังใจเยอะค่ะ
นี่ก็ทีมงานค่ะทีมงานจากคุณหมอ ผมมาให้เป็นกำลังใจ
เด็กในสังกัดเด็กในสังกัด
เด็กในสังกัดว่าทำไมช่วงนี้หมอเด็กเยอะจังเลย
ฮะ เด็กในสังกัด
โอ้คนรออย่างนี้นะมีแต่เด็ก
เด็ก ไปบอกนะว่าเด็กฝึกงานไม่ใช่เด็กผม
อ๋อ <laughs> ต้องฟังให้จบใช่ไหม <laughs> ต้องฟังให้จบนะคะเด็กฝึกงานไม่ใช่เด็ก
เดี๋ ยวงานเข้า เด็กฝึกงานไม่ใช่เด็ก เดี๋ยวงานเข้า
หนึ่งงานเข้าเลยนะ ตอนนี้ช้างเขาลงน้ำแล้วค่ะ
การถ่ายทำด้วย
ดมไงเขาดมอวัยวะเพศไงแล้วก็ ดมเห็นไหมเอาเข้าไปเห็นไหม อยู่ที่ต่อมอะไรนะครับสอนไปแล้ว ต่อมอะไรนะครับ
ตอนนี้ภารกิจก็ออกจากป่ามานะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ
พอดมเสร็จมันจะเอาไปดมที่ต่อมอะไรครับเพื่อรับ เคมีบางอย่าง
ช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ